เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตครับ เครื่อง vtec ปี สามเก้า นะครับ รถเดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สครับ เครื่องดีเกียร์ดีมากครับ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายๆครับ สีสันก็สวยงามตามรูปนี่แหละครับ ครับภายในก็ยังสวยเช่นกันครับ เบาะสวยสะอาดไม่ขาด ระบบแอร์ก็ทำมาใหม่ๆครับ เย็นทั้งระบบเลยทีเดียว เอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆนะครับ กระจกไฟฟ้าครับใช้งานได้ปกติ ภาษี หกห้า เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับคันนี้ ครับเดิมๆนะครับ ตัวรถเดิมๆรีวิวดูรอบนอกกันก่อนนะครับ นะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ มีมาให้ท่านได้ดูกันทุกวัน นะครับก็ดูกันทั่วๆนะครับ ข้างนอกตะเข็บเดิมๆไม่มีชนครับ ภายในบ้างนะครับ ภายในยังสวยสะอาดอยู่เลยนะครับ เบาะสวยเหมือนใหม่ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ ได้ไม่คลาดกันนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เจ้าของเช็คอินไว้ที่เชียงใหม่นะครับ แต่ยังไงก็ติดต่อนัดหมายกันอีกทีนะครับ ห้องเครื่องครับเดิมๆเลย ซุ้มโช้คซ้ายขวา ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆไม่มีรอยชน เครื่อง vtec ครับ รถสวยสะอาดสะอ้านครับ ปี เก้าหก นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ นะครับ บอดี้สวยๆ ไม่มีชน สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ